ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการอปมชคุยข่าวจังหวัดอ่างทองนะคะพบกับอปมชจังหวัดอ่างทองมาเล่าข่าวสู่ท่านผู้ฟังนะคะตามกรมการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมและขายายผลนโยบายภาครัฐ ยุทธศาสตร์ชาติและเรื่องสื่อสารสัมพันธ์ของประเทศรวมถึงเรื่องที่ต้องติดตามที่จังหวัดอ่างทองสนับสนุนรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองชมรมอ,อปอมชจังหวัดอ่างทองร้องเครือข่ายและก็กลุ่มคนรักอ่างทองสมาายัยรดิโอองค์กรสกาธารณประโยชน์ไม่แสวงหากําไรจังหวัดอ่างทองสื่อสารข่าวสารสาร,สาร,ระดีสู่ทุกคนฟังรายการอ,อปอมชคุยข่าว ผู้สนใจมีส่วนร่วมสามารถที่จะแนะนำติชมรายการแจ้งกันไปได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ0863771197นะคะวันนี้ค่ะวันพฤหัสบดีนะคะที่17มกราคม2567นะคะพบกับจารุณีสุทธวีค่ะ อปอมชตำบลองครักอำเภโพทองจัังหวดอ่างทองมาเล่าข่าวสู่ท่านผู้ฟังนะคะซึ่งก็มีหลายๆเรื่องราวด้วยกันนะอันนี้คือเกริ่นให้ผู้ฟังได้ทราบเป็ก่อนว่าวันนี้ข้าพเจ้าเองนะคะก็จะอยู่กับผู้ฟังนะคะแต่ว่าช่วงนี้ส่งผู้ฟังไปฟังเพลงกันก่อนละกันนะคะเป็นเพลงเกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดอ่างทองอีกหนึ่งเพลงนะคะเพลงนั้น มีชื่อว่าสาวอ่างทองขับร้องโดยคุณปอปาจรีค่ะก็เป็นเพลงของคุณปอปาจรีนะคะเพลงที่มีชื่อว่าสาวอ่างทองนั่นเองค่ะก็คงจะได้สัมผัสนะคะถึงชีวิตจิตใจของสาวเมืองอ่างทองบ้าง แหา่งทองมีสถานที่นะมากมายทีเดียวนะในทางเทียเราได้ไปท่องเที่ยวนะถรือว่าจะไปศึกษาหาความรู้กันนะหละักๆทีเดียวนะอย่างในตรบ,บนองค์คระที่ข้าพเจ้าอยู่เองนะก็จะมีสถานที่นะที่หลายคนนะฮะอาจที่จะไม่รู้นะว่าใน ตำบลองครักษ์เนี่ยนะคะมีโรงพยาบาลเรือนะโรงพยาบาลเรือที่อยู่ในเขตของตำบลองคลักษ์นนะะวัดส,สุวรรณราชหงคค่ะตำบลองคลักษ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะเป็นสถานที่ที่มีเรือดังชื่อดังสมัยก่อนเนี่ยนะคะหลายชื่อเลย,นะห,ลยหลายหลายลำนะที่ ระดับประเทศเลยทีเดียวนะคะคือตอนนั้นอ่ะตัวเองก็อยู่ในตรบลนุคร์ดแต่ว่าเด็กๆด,ดูในโทรทัศน์อุ้ยชื่อน้นชื่อนี้นะเรออือชื่อน้นชื่อนี้นะคะจนน้าสาวนะน้าสาวบอกว่ารู้ไหมว่าเรือที่ที่ไปเนี้ยเนี่ยที่ไปแข่งในในโทรทัศน์ที่โุ้ยภาคกันอย่างสนุกสนานเนี่ย จากตำบลเราอยู่ใกล้ๆเราแถวบ้านหงนี่เองบอกบอกแบบนั้นเออจริงเหรอจริงเหรอเรายังไม่รู้เลยนะเราคนพื้นที่เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าเรือของจังหวัดอ่างทองในเขตของตำบลองครักษ์เนี่ยสร้างชื่อระดับประเทศนะคะไปแข่งที่นู่นที่จิตบ้างที่ไหนบ้างนะนั่นก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะ,ะอันนี้คือเพิ่งรู้แล้วก็ยังมีพระทองคำนี่คุณฟังนะพระทองคำ เรียกว่าอืมทองคาทั้งองค์ถามผู้รู้มาแล้วเนี่ยเขาบอกสูงประมาณสักเไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็คือเป็นเป็นพระทองคาประมูลค่าไม่ได้อน้ําหนักก็คงจะปัจจุบันนี้นะถ้าตีค่าเป็นทองคำนี้ก็คงจะหลักล้านๆนั่นแหละคุณฟังแต่ไม่รู้นะสามครบเอ้ยตุกข้าพเจ้าเองก็ยังไม่เห็นนะ เกิดมาก็าหลายสิบปีก็ยังไม่เห็นนะคะในวัดจุลามุนีเป็นวัดที่เป็นโบราณสถานด้วยนะคะมีองค์มีมีกรุพระมีมีเขาเรียกอะไรนะเป็นเจดีนะคะบรรจุพระพระเครื่องนะสมัยหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่ากรุแตกนะกรุแตกคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาเอาพระเนี่ยมาไว้ใต้ฐาน นะแล้วก็บางจะว่าบางเอิญก็ไม่ใช่อะ่ะก็จะมีคน,นไปขุดเจอเข้าก็จะมีพระเก่าๆเยอะเลยนะฮะพระแบบรุ่นรุ่นเก่าๆที่เขาสะสมไว้อสมัยอยุธยามั้งหรือสมัยไหนไม่รู้อะ่ะคือคือเป็นกรุบเก่าอะ่ะเขาเรียกกรุบแตกก็มีชาวบ้านเนี่ยไปขุดเอามาไปเจอพระ,ระอะไรอย่างเงี้ยก็ก็านาไปนะแต่ว่าเป็น,เ,ปนเรื่องเล่านะ จริงเท็จอย่างไรก็พิสูจน์ไม่ได้นะคะบ,บอกว่าถ้าใครเอาไปเนี่ยบางคนก็มีอันเป็นเนะมีอันเป็นไปในทางที่ไม่ดนะีแต่ก็ปัจจุบันนี้ก็ก,ก็ก็ไม่มีอะไรนะหรือจะเป็นไปตามธรรมชาติก็ไม่แน่ใจอันนี้เป็นเรื่องเล่านะกรุแตกวัดจุฬากรุแตกครับ เก่าๆเยอะเลยอาจจะมีปรัาผักครังแตกเสียหายบ้างนะฮที่ดีก็ก็มีนะแต่คนสมัยนั้นนะคิดว่าคงคงจะมีใครหลายๆคนนะ่ะได้ของดีไปนะแต่แต่อันนั้นคือเป็นเรื่องเล่าที่อาจจะสักห้าสิบหกสิบปีที่แล้วอะไรประมาณนี้เจ็ดสนะิบปีอะไรประมาณนี้คือเป็นเรื่องเล่าแตนะ่คิดว่าจริงแต่ปัจจุบันเนี้ย อง์เจดีย์นั้นยังอยู่นะครับสีขาวนะคะสีขาวประหาดหนึงน่งตอนนี้ไม่ให้ขึ้นแล้วนะไม่ให้ขึ้นไม่ให้ไม่ให้คนผู้หญิงขึ้นแล้วแต่ว่ามสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะน้าสาวอายุตอนนี้ก็จะหกสิบแล้วในอีกปีหนึ่งหกสิบแล้วเนี่ยบอกว่าเรียนที่วัดจุฬามุณีก็ไปเดินเล่นบนบนเจดีย์นั่นแหละเดินขึ้นไปคือเขาเขาไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ขึ้นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย จริงๆสมัยเกือบๆหกสิบปีที่แล้วเด่ยก็คงจะไม่ได้เคร่งครัดอะไรเท่าไหร่นะเด็กๆไปเรียนปหนึ่งปสองป,ส,องปสาอะไรเงี้ยก็เด็กผู้หญิงผู้ชายก็ไปวิ่งเล่นบนเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันนี้ทราบนะว่าเขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้นแหละ,ะ,ะเป็นผู้หญิงผิดนะคะเห็นผู้หญิงขึ้นไม่ได้นะองค์เจดีย์คือที่ไม่ให้ขึ้นเนี่ยก็คงจะมีเหตุผลนะว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นอาจจะมีพระ เครื่องหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นผู้หญิงห้ามเป็นผู้หญิงเนี่ยผิดนะคะเกิดมาก็ผิดแล้วนะผิดเพราะเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ผิดนะคะไปเดินป่าไปไหนตอนไหนเนี่ยบางทีถ้ามีกลุ่มผู้ชายเนี่ยผู้หญิงไปผู้หญิงผิดนะผิดเพราะอะไรเพราะเธอเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นผู้ชายกันหมดเออผิดไปไม่ได้นะ คือมันก็เป็นข้อจํากัดแหละเ,าเราเม่รู้ใจนะรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยตั้งคันได้ตั้งท้องได้ผู้ชายตั้งท้องตั้งคันไม่ได้เขาควรจะมีสิ่งเสียหายอย่างเงี้ยผู้หญิงมีรอบเดือนผู้ชายไม่มีรอบเดือนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเป็นคนที่กําหนดขึ้นมานะว่าเนี่ยวัดบงวัดหรือว่าที่ไหนเนี่ยบางทีไม่ให้ผู้หญิงเข้านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยทั้งที่ผู้หญิงเราเนี่ยก็ให้กําเนิดนะคะ ศาสดาไม่มีแม่ไม่มีลูกไม่ไม่มีผู้กำหนดนะคะก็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 ก,ก,ก็ก็ไม่ก็คิดนะตัวเองก็คิดนะคะว่ามันคืออะไรใครกำหนด,ดความจริงไม่รู้สิรือว่าเราจะเกิดมาเป็นผู้หญิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็เลยก็เลยชอบนะชอบที่จะเกิดเป็นผู้หญิงชาตินี้นะคะก็เลยนึกว่าเอ๊ะทำไมต้องต้องมาอะไรอย่างนั้นนะ ก็ยังเป็นคําถามที่ยังหาคําตอบไม่ได้เออเป็นผู้หญิงก็ผิดแล้วนะมีที่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะบ,บอกว่าเกิดเป็นผู้หญิงก็ก็ก็ลำบากแล้วตั้งแต่เกิดกูแวสมานี่รู้เลยนะความลำบากยังไงนะความเข้าเทียมกันของผู้ชายหรือว่าจะไปตรงไหนนะครับเปอร์เซ็นต์การข่มขืนนี่มีมากกว่าผู้ชายเยอะนะคะ โอกาสตั้งท้องนี่โอ้ร้อยเปอร์เซ็นเลยนะคะอาจจะอาจจะไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ครบตรงนั้นนะะแต่คือเป็นผู้หญิงเนี่ยมันมันมีข้อจํากัดอะไรเยอะนะคะถึงแม้ว่าในสังคมเนี่ยจะมีอาการสมรสเท่าเทียมได้แล้วใช่ไหมเนาะแล้วก็มีอะไรเปิดกว้างมากขึ้นนะคะแต่ว่าความเป็นผู้หญิงี่บางทีมันยังยังมีข้อติดขัดที่ที่มันมันยังทําอะไรได้ไม่เต็มที่ในสังคมเท่ากับผู้ชายเขาเนี่ยคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงนะคะก็ต่อสู้สิทธิอะไรเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นผู้ชายนะคะเห็นใจผู้หญิงเต่ขกดนะคะเขาต้องต่อสู้อะไรมากมายในสังคมงานในครอบครัวในอะไรเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นให้เกียรกันบ้างก็ดีนะคะเอาพูดเอาพูดพูดพูดถึงเรื่องพระนะคะพูดถึงเรื่องความสำคัญใน จังหวัดในตำบลองคารักษ์ไปพูดถึงผู้หญิงแต่ว่ามันมันก็ต้องเป็นเป็นเรื่องราวที่มันต่อเนื่องกันนะคะเพราะว่าในสังคมเราก็มีทั้งผู้หญิงอะไรก็ผู้ชายใช่ไหมคะเนาะอันนี้อันนี้มันมัน,ม,นมันต้องไปนะคะต้องต้องต่อเนื่องกันไปเหมือนมีหนึ่งก็ต้องมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกนะครับไปเรื่อยๆนะออกพูดถึงเรื่องผู้หญิงผู้ชายนะคะวันก่อนเมื่อวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดที่ผ่านมานะคะที่บริเวณถนนสายโพพระยาท่าเลือบริเวณสามแยกฝ่าง้วนะทางที่จะมาอำเภอวิเศษชัยชาญทางวัดมวงเนี่ยนะคะทางปอพใช่ไหม,มนะคงจะเป็นในส่วนการรับผิดชอบในส่วนของปอพจังหวัดอ่างทองนะคะก็จะมีการ ค,คือมีไปแล้วล่ะนะคะเรื่องของการล้างถนนนะคะเพื่อลดฝุ่นนะคะมีกำหนดเนี่ยนะคะคว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็จะมาร่วมเปิดงานแต่ว่าวงเอิญเพรว่าท่านติดภารกิจและยาวราชเสร็จนะคะที่โรงเรียนสตรีอ่างทองก็เลยได้ทาง อรอผู้ว่าราชการจังหวัดป่างทงนะคะในสัปดาบรรดาศักด์มาร่วมเปิดงานก่อน,นะะ็เป็นการลดฝุ่นนั่นแหละนะมีการล้างถนนกันอะไรกันนะวันนั้นข้าพเจ้าก็เดินทางไปร่วมงานด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นในส่วนของกวาดถนนอะไรนะไป,ไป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 ถ่ายวีดีโอเผยพร่ทาําค่ะ มีทางคุณอนเนกสีเขียวสดได้นำไข่นกกระาทาเป็นเป็นลักษณะที่เรียกว่าลูกชิ้นนะคะคือคือไข่นกกระาทาต้มสุกแล้วเนี่ยเอาไปทอดอีกทีแล้วก็อาทานน้ำจิ้มนะอร่อยมากเลยนะคะรับประทานไปวันนั้นรู้สึกว่าจะเป็น25ลูกด้วยก25ลูกได้ลูกน้อยน้อยะะแล้วก็มีเอ่อ กระเพาะปลาใช่ไหมนะกระเพาะปลาแล้วก็น้าอีกหนึ่งขวดนะขอบคุณด,ด้วยนะคะที่ทําให้เราได้อิ่มอร่อยนะคะเราไปทําข่าวนะเราไปทําในเรื่องราวของการเผยแพร่นะคะออกทางช่อง y t u t u นะแล้วก็ออกทางนี้แหละนะทางทางนี้ออกอากาศทางทางคลื่นของกรมระชาสัมพันธ์นี่แหละนะเป็นอปปชันวันนี้นะทางขวหน้านสมพรมโนรัฐท่านเป็นประธาน อปมชนะท่านก็ส่งข่าวมาให้สาองค์รักแล้วนะคะวันนี้มีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่คุณผู้ฟังรวม4เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องที่1ก็คือประเด็นข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์หรือ IOC จากกรมประชาสัมพันธ์ประจำวันที่17-23มกราคม2567ประเด็นแรกนะ,ะก็คือการลดภาษีดีเซล1บาทต่อลิตร นานสามเดือนช่วยประชาชนลดค่าเอา่อลดอะไจ่ายส่วนประเด็นที่สองเนี่ยนะคะเป็นการเตรียมนำร่องวีซ่าพิเศษให้นักท่องเที่ยวฝึกมวยไทย90วันแล้วก็ประเด็นอื่นๆนะคะมีมติคอรอมอนะคะหนึนายกค่ะเตรียมลงพื้นที่เชียงใหม่19-21มกราคมนี้นะคะแล้วก็มีการขยาย ผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยนะะประเด็นที่สองค่ะขยายผลการเดินทางประชุม World Economic Forum นะะอ่านผิดต้องขออภัยนะเป็นภาษาอังกฤษนะะของนายกค่ะแล้วก็ข้อที่สามนะะอันดับที่สามก็คือยกการไหวเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติเรื่องราวที่สี่นะครับการเฝ้าระวังโควิดสายพันธุ์ JN1 ค่ะ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยนะคะเรื่องสำคัญที่ต้องติดตามนะคะ <S <S ก็มีเรื่องราวดีๆะะเรื่องที่สามกิจกรรมสำคัญของผู้บริหารจังหวัดอ่างทองที่ผ่านมาค่ะ <S <S แล้วก็เรื่องที่สี่นี่ก็เป็นเรื่องอื่นๆเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะ <S 1> <S 1> อันนี้เป็นเรื่องราวที่เราจะนำเสนอ,อกันในวันนี้นะคะวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ มกราคม2567นั่นเองนะะมาเรื่องข่าวแรกกันก่อนไหมรุ้ฟังนะคะประเด็นแรกเลยแล้วกันนะเรื่องราวที่หนึ่งนะคะประเด็นข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะจาก IOC จากกรมประชาสัมพันธ์ประจำวันที่17-23ถึงมกราคม2567ประเด็นก็คือ ลดภาษีดีเซล1บาทต่อลิตรนาน3เดือนช่วยประชาชนลดรายจ่ายคณะรัฐมนตรีอนุมัติปรับลดอัตราภาษีสัมภาามิตน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันประมาณ1บาทต่อลิตรตรึงไม่เกิน30บาทต่อลิตรเริ่ม20มกราคมถึง19เมษายนส5 6 7คณะรัฐมนตรีไฟเขียวร่างกฎกระทรวง กำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสา,ามิตรในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสา,ามิตรตามที่กระทรวงการคลังหรือว่ากอคอเสนอมีสาระสำคัญในการปรับลดอัตราภาษีสรรพสา,ามิตรสินค้าน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันปรับลดปริมาณ1บาทตอนน่อลิตรเป็นระยะเวลา3เดือน ตั้งแต่20่สิบาคมถึง19เมษายน2567ก่อนหน้านี้ทางกรมศัพสา,ามิตนะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะเดี๋ยวมันอยู่ในโทรศัพท์มือถืออาจจะนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ค่อยจะต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ค่ะทางกรมสรรพสามิตนะคะได้ออกกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตฉบับที่35พุทธศักราช2566ปรับลดปริมาณ2บาท50ต่อลิตรนะคะเป็นระยะเวลา3เดือนตั้งแต่วันที่20กันยายนถึง1ธันวาคม2566ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลไม่เกิน30บาทต่อลิตรครั้งนี้จึงเห็นควรดำเนินมาตรการทางภาษีต่อเนื่อง โดยการลดอัดราาตราภาษีสราสามิตรสินค้าน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันร่วมกับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งนี้ตั้งแต่วันที่18กุมภาพันธ์2565ถึง31ธันวาคม2566กระทรวงการคลังดำเนินการมาตรการภาษีโดยออกกฎหมายกระทรวงพิกัดอัตราภาษีสรพสามิตร,รวม8ฉบับมีการสูญเสียรายได้รัฐราว1แสน 72,000ล้านบาทกระทรวงการคลังคาดรัฐสูญเสียรายได้6,000ล้านบาทจากมาตรการกระทรวงการคลังจัดทำปริมาณการสูญเสียรายได้และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับพบว่าการดำเนินการตามมาตรการภาษีดังกล่าวทำให้กรมสรรพสามิรจัดเก็บรายได้ภาษีสรรพสามิรสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันลดลงราว2,000ล้านบาทต่อเดือน คาดการจากสถิติปริมาณการเสียภาษีในปีงบ66นะะการดำเดนินการในครั้งนี้จัดเป็นเวลา3เดือนค่ะคาดว่าจะสูญเสียรายได้ราว6 0 0 0ล้านบาทแต่จะช่วยรักษาเสถียรภาพราคาปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศไม่ให้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทบต่อค่าครองชีพของราชาชนและภาคธุรกิจ การเปิดโครงการราคาน้ำมันนะคะก็คือ 1. ต้นทุนเนื้อน้ำมันร้อยละ4 0ถึง60คือต้อนทุนราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ผลิตจากโรงกั่นนะคะซึ่งอ้างอิงราคาตามตลาดกลางภูมิภาคเอเชีย 2. ภาษีต่างๆร้อยละ3 0ถึง40ได้แก่าภาษีสรรพสามิตภาษีเทศบาลและภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อนำมาใช้เป็นงบประมาณในการพัฒนาประเทศและก็ปรับปรุงท้องถิ่นโดยภาษีที่จัดเก็บก็คือภาษีสรรพสามิตนะคะจัดเก็บโดยกระทรวงการคลังตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตนำมาใช้เพื่อพัฒนาประเทศภาษีเทศบาลนะคะซึ่งจัดเก็บโดยกระทรวงการคลังในอัตราร้อยละสิบของภาษีสรรพสามิตตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตมาตรา150 และจัดส่งให้กระทรวงมหาดไทยเพื่อน,นำมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มนี่ก็จัดเก็บร้อยละ7ของราคาส่งน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็จัดเก็บอีกร้อยละ7ของค่าการตลาดน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละชนิดข้อที่3นะฮะกองทุนต่างๆร้อยละ5ถึง20ค่ะเช่นกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจัดเก็บตามประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากอบอนอ เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาปลีกน้ำมันในประเทศไม่ให้เกิดความผ,ลผ,ลผลันผวนกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานจัดเก็บตามประกาศคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพชเพื่อส่งเสริมสนับสนุนพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนเพื่อใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดใช้พลังงาน แล้วก็ข้อที่4ี่ค่ะค่าการตลาดนะคะร้อยละ1 0บถึงสิคือส่วนที่ต้นทุนนะคะค่าใช้จ่ายแล้วก็กําไรของธุรกิจค้าปลีกระบบน้ํามันทั้งระบบนะคะตั้งแต่การจัดการพลังน้ํามันนะคะการขนส่งน้ํามันมายังสถานีบริการรวมถึงการให้บริการของสถานีบริการที่เพิ่มเติมน้ํามันแต่ละลิตรให้กับประชาชนภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงปี2 5 6 6 กรมธุรกิจพลังงานเปิดเผยภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเฉลีย่ยเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน2566อยู่ที่1อยู่ที่เดี๋ยวนะคะคุณฟัง152ล้าน2องแสนสี่หมล้านลิตรนี่อ่านผิดต้องขอภัยตัวเลขเยอะเลยนะคะ15 152.24จล้านลิตรต่อวันค่ะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะร้อยละ0.9มีรายละเอียดการใช้รายประเภทดังนี้นะคะก็คือกลุ่มน้ำมันกลุ่มเบนซินเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ3.7 LPG เพิ่มขึ้นร้อยละ0.6น้ํา้ำมันกลุ่มดีเซลลดลงร้อยละ5.2 แล้วก็ NGV ลดลงร้อยละ1.5พีรพันธ์ค่ะเตรียมรือ้อแล้วก็ลดนะฮะลดสร้างราคาพลังพลังงานนะฮะต้องเป็นต้องเป็นรมนะฮะอันนี้เป็นหัวข้อข่าวนะ,ะนายพีรพันธ์สารีรัตวิภาคค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานกล่าวถึงแผนการดำเนินการ กระทรวงพลังงานในปี2567ภายใต้หัวข้อปีแห่งการขับเคลื่อนพลังงานไทยสู่อนาคตที่ดีกว่าเตรียมนโยบายสำคัญโดยเฉพาะการหรือลดลดสร้างจะมุ่งแก้ไขระเบียบหรือกฎหมายเช่นโครงสร้างราคาน้ำมันรวมทั้งจะมีการปรับโครงสร้างราคาพลังงานครั้งใหญ่ให้ประชาชนใช้พลังงานในราคาที่เหมาะสมเป็นธรรม สามารถเข้าถึงพลังงานได้อย่างเท่าเทียมส่วนในเรื่องของการเอาแนวทางการสื่อสารเนี่ยนะคะก็คือ 1. นําเสนอให้เห็นถึงความตระหนักในการลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนของรัฐบาลผ่านมาตรการปรับลดอัตรา,าภาษีสรรพสามิตน้ํามันดีเซล 2. ชี้แจงถึงการดําเนินดําเนิน,ด,น,นดังกล่าวนะคะที่กระทบต่อการจัดเก็บรายได้ของรัฐ และมีความจําเป็นจะต้องดําเนินการเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนแล้วก็ข้อที่3ค่ะจะทํารายงานพิเศษสัมภาษณ์ประชาชนภาคธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากการขับเคลื่อนมาตรการแล้วก็ข้อที่4นะคะเชิญชวนประชาชนประหยัดพลังงานค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวแรกใช่ไหมเอ่ยนะคะที่เรานําเสนอให้คุณฟังได้รับทราบกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะ่ารู้สึกว่าจะเป็นทางการมกากๆกเลยนะคะ มาเอารำวงกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่คุณเบิ้มบ a า a ล c านนะคะได้ขับร้องกันไว้นะ,ะเพลงที่มีชื่อว่าเพลงรำวงบ้านดาา สนุกสนานค่ะพอสนุกสนานเสร็จนี่เราก็มาติดตามเรื่องราวข่าวสารกันต่อไปต้องขอขอบพระคุณทางหัวหน้าสมพรมโนรัตน์นะคะประธานอ,อปปชจังหวัดอ่างทองท่านได้ส่งข่าวมาให้เราได้นําเสนอกันนะคะข้าพเจ้า,า,จาค่ะจากรุ่นสุทวีนะคะอปมชจังหวัดอ่างทองเรื่องที่สองต่อเนื่องเลยนะคะเรื่องที่สองนี่เป็นเรื่องสําคัญที่ต้องติดตามค่ะคุณภาพ สถานการณ์คุณภาพอากาศและค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5ไม่เผาเราทำได้กรมส่งเสริมการเกษตรชวนพี่น้องเกษตรลดเผาในพื้นที่เกษตรเพราะการเผาเป็นพิษภัยมหันันไม่เพียงแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองเท่านั้นแต่ยังส่งผลถึงผู้คนทั้งโลกอีกด้วย สำนักงานปป,ปชรรประจำจังหวัดอ่างทองจัดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านธุร,รกิจประจำจังหวัดอ่างทองวันพุธที่17มกราคม2567เวลา8นาฬิกาณห้องป,ประชุมการบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองสำนักงานปป,ปชจังหวัดอ่างทองได้จัดโครงการสตรองจิตพอเพียงต้งานธุร,รกิจ กิจกรรมเชิงปฏิบัติการสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านธุรกิจโครงการซึ่งมีกิจกรรมการอาภิปรายแล้วก็แบ่งกลุ่มทำกิจกรรมในหัวข้อข้อแรกนะคะก็คือการประยุกต์ใช้แนวคิดโมเดลสตรองจิตพอเพียงต้านธุรกิจขอภัยนะคะทุจริตค่ะรวมถึงให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมต้าน และลดการธุรกิจในประเด็นสินบนโดยพิจารณาควบคู่กับประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่แล้วก็ข้อที่2นะคะความสำคัญบทบาทและก็หน้าที่ของชมรมสตรองค่ะจิตพอเพียงต้านธุรกิจแล้วก็สร้างกระบวนการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการต่อกลุ่มสตรองจิตพอเพียงต้านธุรกิจการมีส่วนร่วมการป้องราม ความเสี่ยงต่อการุจริตในพื้นที่โดยมีนายราเชนชมภูศรีนายนิติพรดำเป็นวิทยากรมาจากสำนักงานปปอชอภาค1แล้วก็เรื่องที่3านกิจกรรมสำคัญที่ผ่านมาประสงค์ในโครงการจาริกทุดงเผยแผ่เผยแผ่ทรรเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดอ่างทอง 15- ถึงมกราคม2567 เดี๋ยวในข่าวนี้เนี่ยนะเราต่อเนื่องไปเลยไหมนะตอนนี้ก็8ปดนาฬิกาห้นาทีอะ่ะเดี๋ยวข่าวนี้นะอย่างไรก็ขอต่อเนื่องเป็นในชั่วโมงที่2แล้วกันนะเพราะดูแล้วคงจะยาวนะคะตอนนี้เราต้องส่งคุณผู้ฟังไปฟังผู้ให้การสนับสนุนทางคลื่นบาลานซ์เรดิโอกันคู่หนึ่งนะคะชั่วโมงหน้ากับรายการอาปรมาชาคุยก่าวยังอยู่ยด้วยกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวคู่เดียวเจอกันค่ะ 哪里？